บทเรียนที่แม่ค้าออนไลน์แบบจอยเรียนรู้ช้าเกินไป ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ คุณขายของอยู่ในออนไลน์ แล้วคุณก็ยังคงขายแบบที่คุณเคยขาย นั่นก็คือโพสต์ขาย โพสต์ขาย โพสต์ขายนะคะ คุณจำเป็นจะต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จอยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าฉันรู้สิ่งนี้มาก่อนหน้านี้นะ ฉันคงจะดังไปนานแล้ว <laughs> จอยนะคะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยขายออนไลน์อ่ะ จะขายของอยู่ในเพจ Facebook นะคะ มามากกว่า สิบ ปีค่ะ จะเปิดเพจขายของใน Facebook ตั้งแต่ Facebook เริ่มมี มีเพจเกิดขึ้นมาเลยอะค่ะ แล้วจอยนะคะก็สามารถที่จะขายของนะ จนกระทั่งซื้อบ้านได้เลย แต่ว่าวันหนึ่งค่ะ จอยก็เลิกขายไปด้วยมีปัญหาสุขภาพบางอย่างนะคะ เลิกขายไป แล้วพอจะกลับเข้ามาค่ะ จอยเพิ่งมารู้สิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ เฮ้ย วันนี้ออนไลน์มันเปลี่ยนไปละ ออนไลน์มันมีสิ่งที่เรียกว่าการสร้างตัวตนค่ะ จอยไม่เคยรู้สิ่งนี้เลยอะ จอยเพิ่งมารู้สิ่งนี้นะคะ เมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆนี่เองค่ะ เพิ่งรู้ สอง ปีกว่านี่เอง แล้วเมื่อจอยเริ่มรู้แล้วค่ะ ในวันนั้นน่ะ จอยก็ถึงได้เริ่มต้นที่จะสร้างตัวตน ที่จะกลายมาเป็นคนที่ทำยังไงดีนะให้คนรู้จักเรามากขึ้นค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้วันนี้นะคะ จอยเป็นครูออนไลน์อยู่ได้ แต่สิ่งที่จอยรู้สึกเสียดายค่ะ นั่นก็คือว่าถ้าหากจอยรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แบบ ห้า ปี เจ็ด ปีที่แล้ว แล้วถ้าเกิดจอยสร้างตัวตนมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ คือจอยอยู่ในออนไลน์มานาน จอยทำออนไลน์มาเป็น สิบ ปี ทำไมฉันถึงเพิ่งรู้เรื่องนี้ ถ้าหากเราทำมันมานานแล้ว เราทำมันมาก่อน ป่านนี้นะคะ จอยคงจะแบบเป็นครูออนไลน์ที่มีชื่อเสียงมากกว่านี้ เป็นครูออนไลน์ที่สร้างเงินได้มากกว่านี้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่สายเกินไป ถึงแม้ว่าที่จะเพิ่งจะเริ่มต้นมาเมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆที่แล้ว แต่ว่าในเมื่อเราอะค่ะรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้เรามีรายได้มากขึ้น จอยก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำมัน ทำให้ในระยะ ในระยะเวลาเนี้ยที่ผ่านมา สองสาม ปี จอยก็สามารถมีรายได้ วันนี้ค่ะ มีโควิดออกไปขายของไม่ได้ เมื่อก่อนจะเป็นแม่ค้านะ จะขายของในตลาด แม่จะขายผัก จอยก็ไปช่วยแม่ขายผัก วันนี้เราไม่ได้ไปขายของที่ตลาดแล้ว แต่ด้วยการที่จอยสร้างตัวตนมาค่ะ จอยทำมาก่อนที่จะมีโควิด เออ จะทำมาก่อนที่จะมีโควิดค่ะ มันเลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดได้ในวันนี้ วันนี้ไม่ต้องออกไปขายของข้างนอก จอยแค่นั่งไลฟ์สด จอยสอนนักเรียน จอยก็มีเงินค่ะ ที่จะเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูครอบครัวได้ เห็นไหม มันไม่ได้มีอะไรที่สายเกินไปค่ะ เพียงแต่วันนี้ ถ้าคุณเพิ่งรู้สิ่งนี้ คุณก็ควรที่จะรีบเริ่มต้นเสียตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้โอกาสแบบนี้ค่ะ มันยิ่งช้าออกไป มันยิ่งสายไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณควรจะเสียดาย ไม่ใช่เวลาในอดีต ไม่มีประโยชน์ ถ้าจอยมัวมานั่งเสียดาย เฮ้ย ทำไมฉันไม่ทำตั้งแต่ ห้า ปี เจ็ด ปี โอ้ ทำตอนนี้ไม่ทันแล้ว วันนั้นก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ แต่เพราะจอยไม่ได้นึกเสียดายสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ แต่จอยค่ะ เสียดายสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ในอนาคต เรายังมีอนาคตอยู่อีกหลายปีค่ะ เรานึกถึงโฟกัสถึงอนาคตข้างหน้า เราอยากให้อนาคตเราดีขึ้น เราอยากมีความมั่นคงทางการเงิน เราก็แค่เริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ คุณก็เหมือนกัน ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเสียดายอดีตแล้ว แต่คุณค่ะ จะต้องรีบทำเพื่อเสียดายอนาคตที่เหลืออยู่ของตัวเองค่ะ จะอยากให้บทเรียนที่จอยมาเล่าให้คุณฟังวันนี้ค่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณค่ะ ได้เริ่มต้น และเลิกเสียดายอดีตสักทีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับครูจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ